ดึง
ดึง อึ๊บ มาจากเซ็นทรัล หนังสือเหรอ ไม่ขาด นี่ชื่ออะไรอ่ะ
น้าพราว
นี่ชื่ออะไร
น้าพราว
น้าพราวสองคนเหรอ
ไม่ใช่น้าพราวกับ น้า ฟิล
มีของขวัญ มีของขวัญข้างใต้ดู ดูดีๆสิหนึ่งสองสามดึง อันนี้กับหนูนะ โยกเยกไปมา
ช่วยไหมลูก
เอาค่ะ หนักมาก เดี๋ยวจะเปิดอันนี้นะเอาบอก เปิด นี่ เอาหนูเปิดแล้วนี่เปิดอยู่ เปิด หนูจะอุ้ยอีเทปอยู่ อุ้ยนี่ ของเล่นเจ้าหญิงดู เจ้าหญิงมาพันโล เอามงกุฎออกได้ด้วย ที่หนูจะได้ ที่หนูจะเอานี่ ดูเขาอยู่บนม้า ได้แบบเป็นเสียวแล้ว เปิดยังไง ไม่มีม้า เอาเทปให้หนูออกก่อน เทปให้หนูออกได้ไหม มันเอามงกุฎออกได้ด้วย
หรอหนูลองเปิดอีกอันนึงดูไหมคะ
อยากค่ะ เอาค่ะ ค่ะจ้า ได้เอาไว้นะ Cat in a hat หนูได้ Cat in a hat นะมีใช่หนังสือของเล่น
จับเบาๆนะคะ ถ้าเป็นหนังสือเราต้องจับเบาๆ ของทุกอย่างเลยลูกจับเบาๆนะ อะไรเนี่ย
ของเล่น
แม่ดีหนูรู้ไหมอันนี้คือของเล่นที่แม่จะซื้อให้หนูมาก่อนหน้านี้ อันนี้เลยหนูต้องชอบมาก shopping cart shopping list เรามาเล่นกัน
มีอีกนะ อุ้ยชอบอันนี้มากที่สุด
จับเบาๆนะคะ
ดูเจ้าหญิง
ถูกสิคะลูกมีอะไรอีกคะ
ที่แปรงฟันเหรอ โอ้ชับสติ๊กเหรอ ขนม รู้แล้วขนมอยากกินขนม
หนูรู้ได้ไงว่าเป็นขนมหนูไม่เคยเห็นมาก่อน
แม่เปิดหน่อยแล้วขนมมีนี่
รู้ได้ไงว่ามันเป็นขนม มันอาจจะเป็นยาสีฟันก็ได้นะ
อาจจะเป็นขนมก็ได้นะ
อาจจะเป็นยาสีฟันก็ได้นะ
อาจจะเป็นของเล่นก็ได้
อาจจะเป็นยางลบก็ได้นะ
อาจจะเป็นอมยิ้มก็ได้นะ
อาจจะเป็นดินสอก็ได้นะ
อาจจะเป็นขนมก็ได้นะ
อะไรอะไรก็ขนมแกะราพันเซลไหม
อยากค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
บาพันโซ
แล้วภาษาไทยอะ
แบบพินเซล Daddy เรียกว่าบาพันโซ
แล้วเวลาแม่เรียกล่ะ
แบบพินเซล
แล้วเวลาหนูเรียกล่ะ
แบบพินเซลเหมือนกัน
ให้แม่ช่วยไหมคะ
ช่วยหานี่ค่ะ
ยิ้มอะไรคะ
ยิ้มของแม่นี่
ดีใจไหม
ดีใจแล้วคันนี้ไม่ใช่อมคม นี่ไม่ใช่อมยิ้มนะ
มันคือ
อันนี้ควรมันเป็นของเล่นแต่ว่าอันที่เป็นมีขนมสองอันก็คือขนม
แล้วบอกแม่ก่อนหนูรู้ได้ยังไงหนูไม่เคยกินหนูไม่เคยเล่นหนูรู้ได้ยังไงเนี่ย
หนูแค่เจอแล้วก็หนูแค่รู้เพราะว่าหนูเจอมันแล้ว
หนูเจอมันที่ไหนเนี่ย
มันเจอมันตรงนี้ที่แม่ซื้อมาให้หนูตอนนี้หนูก็รู้
ใคร
ค่ะแม่คะ
ใครให้หนูมาคะ น้าพราวกับน้าฟิลใช่ไหมแล้วหนูต้องทำไงคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พูดเฉยๆเหรอลูก
ใช่พูดเฉยๆ พูดเฉย
มันใช่เหรอต้องทำยังไงด้วยเวลาขอบคุณอะ
ๆขอบคุณค่ะ
ไหนบอกสิขอบคุณค่ะน้าพราว
ขอบคุณค่ะน้าพราว
ขอบคุณค่ะน้าฟิล
ขอบคุณค่ะน้าฟิล
อือหือ ชอบไหมลูก
อุ้ยจริงๆในของเขาสีม่วงเหมือนกันสวัสดีค่ะฉันดูแบบนี้ อุ้ยผมกระเด็น ดูผมกระเด็นไปเว้ย ผมกระเด็นนะ ผมกลับมาผมกระเด็นดีนะผมกระเด็นด้วยเป็นเบบีอยู่เลย ยังไม่โตขึ้นเลย เอามงกุฎออกได้ยังไงอ่ะ
เหมือนหนูไหม ใส่มงกุฎด้วย
มันก็มีรองเท้าเต้นแต่ว่าแบบพิเซลไม่มีรองเท้าเต้นเลย